ของงานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงฮักสาวข้าแม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ ครับ ก็แสดงความดีใจไปกับเจ้าภาพที่กาบเชิงนะครับ คน180,000เลยนะครับ ที่แรกๆนึกว่าจะเงียบๆนึกว่าจะไม่มีคนนะครับ แต่พอ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยโอ้โหคนมาหลั่งไหลมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเต็มเลยนะครับคน180,000นะครับ ร้านแตกเลยนะครับ ที่สนามแห่งนี้นะครับ ก็ กาบเชิงก็ไม่แพ้ที่ใดในโลกนะครับ น้องหญิงก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ไปตลอดนะครับ จากถิ่น แถวนี้ก็เป็นถิ่น ส่วนมากจะเป็นกันตรึมมากกว่านะครับเป็นกันตรึมมากกว่านะครับ แต่มันก็มีปะปนกันไปนะครับ ก็มีหมอลำมาลงในรอบ 4-5 ปีนะครับ ก็ดีใจกับเจ้าภาพนะครับ คนเต็มตั้งแต่เริ่ม ทำการแสดงนะครับ ที่แรกๆก็ ต่างคนต่าง ว่าจะมีคนมาเที่ยวเหรอเพราะว่ามัน เป็นถิ่นของกันตรึมนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่แบบ ไอ สนามแตกนะครับ ปรากฏการณ์ที่สร้างใหม่มาตลอดนะครับ ขนาดคนข้างในก็ว่าเต็มแล้วคนข้างนอกก็ ยังทยอยเข้ามาอย่างเยอะเลยนะครับ ก็เจ้าภาพก็ดีใจเลยนะครับ ก็น่าจะล้านแตกอะนะครับ คนเรือนหมื่นนะครับ จุสนามก็กว้างใหญ่พอดีเลยนะครับแบบกว้างแบบสุดๆเลยอ่ะ อยู่คนได้เต็มที่ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่คาดคิดนะครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ จาก ดูตอนแรกๆก็เหมือนจะไม่มีคนนะครับแต่พอไปมานะครับก็หลั่งไหลมาทุกทั่วสารทิศนะครับ ก็อย่างนี้ ไอ้เจ้าภาพ ก็คงจะได้จ้างต่อนะครับ น่าจะ อีกประมาณปี2 ปีนะครับ แต่ถ้าว่า เราจ้างสาวน้อยก็ต้อง90นั่นแหละ70นะครับปี70ก็น่าจ้างได้นะครับปีหน้าก็ไม่มีแล้วน่าจะเต็มนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ คนเยอะจริงนะครับเยอะเยอะกว่าทุกที่เลยนะครับ เยอะกว่าทุกที่ในภาคอีสานนะครับดูแล้วนะครับ เยอะแบบล้นเลยนะครับ คนในสนามเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับเจ้าภาพ ก็แบบ ขนาดจ้าง แกจ้างด้วยความแบบมั่นใจนะครับเพราะว่าสาวน้อยมีกระแสแบบ สุดๆอยู่แล้วตอนนี้นะครับยังไงก็ต้องมีคนมานะครับ ไม่ว่าจะไป แสดงหน้าที่ไหนนะครับในถิ่นไหนก็ มาหมดเลยครับ ในตอนนี้นะครับ ถ้าไป เหนือไปใต้ได้เนี่ยผมว่าที่นั่นก็ ไม่แพ้ใดๆเช่นกันนะครับ เพราะว่า เป็นอะไรที่แบบ ตอนนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหมอลำ fever ไปแล้วนะครับ ใครๆก็อยากดูใครๆก็อยาก ไปสัมผัสหน้าเวทีนะครับ เป็นหมอลำที่แบบ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ ครอง แบบ เรียกว่าครองใจคนดู นะครับ แล้วก็มีเจ้าภาพจ้างเยอะที่สุดนะครับ 2-3 ปีเนี่ยปี67 68 69เนี่ยครับนะครับ ก็เต็มหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ฮอตฮิตสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับแฟนคลับ FC ก็มาให้การต้อนรับอย่างล้นหลามนะครับ โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยยิ่งมานะครับ แล้วก็ พอ บรรดายูทูบเบอร์ไปถามก็ มีแต่อยากดูน้องอิงอยากดูน้องอิงนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบปรากฏการณ์ น้องอิงสร้างขึ้นมาใหม่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนที่ไม่เคยไปนะครับอยู่ในป่าในเขาอยู่ในทุ่งนานะครับ ก็ลั่นทุ่งลั่นป่าลั่นเขาหมดนะครับ ก็ถูกใจ ทั้งเจ้าภาพแล้วก็ ไอ้ ผู้ ทั้งเจ้าภาพแล้วก็ คณะหมอลำนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้การแสดงก็ มีแมนมณีวันนะครับแขกรับเชิญนะครับ ก็เพิ่มการแสดงไปหลายอย่างนะครับเจ้าภาพก็คุ้มไปเลยนะครับบรรดา ไอ้แฟนคลับ FC ที่เข้ามาดูก็คุ้มนะครับบัตร120เนี่ยก็ดูคุ้มเลยนะครับมี ไอ้ศิลปิน ไอ้หลายท่านนะครับมานะครับแล้วก็เพิ่ม โชว์ใหม่เข้าไปนะครับก็เป็นอะไรที่ ไอ้ บอสโจ ไอ้สร้างสรรค์ผลงาน ให้แก่เจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ สิ่งดีๆที่บอสโจสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ ไอ้ ไม่ว่าโชว์ไหนโชว์ไหนแกก็คิด เปลี่ยนโชว์ ให้ใหม่ๆอยู่ทุกวันนะครับไปแสดงแต่ละที่แต่ละที่นะครับก็จะเปลี่ยนโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่แบบซ้ำซากจำเจนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังเน้นแบบเต้ยอยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ปรากฏการณ์ที่น้องอิงสร้างใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจกับเจ้าภาพนะครับ ก็ ดู ในสายตาก็ประมาณ10,000-20,000นะครับ คน สนามกว้างๆนี่เต็มเลยนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่แบบ ในถิ่น กันตรึมนะครับ แต่คนมาดูหมอลำเพียบเลยนะครับเพราะว่า FC น้อง อุ๋งอิง FC สาวน้อยนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ FC น้องอิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจำนาญ FC น้องอิงด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ส่งให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจวดจ้าฟาดตึ้งต่อเลยครับ
เป็นสาวใหม่หัวใจก็เสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ก็เจ้าหน้าในเป็นคนมันใหญ่อยู่ในสไตล์ของนางฟ้านา จิตใจมีผิดที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าผู้ฝ่ายนางฟ้าได้หมดเวลาทำการในโปรโมชั่นที่ตอนที่อยู่หน้าบัด กับเนื้อมา ยังไงจึงยืนเจ้าของ อยากไปจ้า เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องสมชายา นักการงานทุกคนที่ผ่านกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวผู้บ่าวหน้า ละมามวนน้ำกันจากสีสันในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังมานักฟ้าที่ประเสริฐเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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  เอฟซีเรามีอยู่ใจจ้า จ้าจากว่ายังไงจ้า ส่งเสียงได้แล้ว เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องสมชายา นักว่าหน้างานทุกคนได้ผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา ยายสายจ้า อันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวของเบาหน้า ละมามวนน้ำกันจากสีสันในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังมาน้ำฟ้าที่มาเกิดเด้น้องน้องเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวไป เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายา นักว่าหน้างานทุกคนได้ผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เชิญขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อสวัสดีบ้านฮักฟ้าใสหัวใจน้องอุ๋งอิงนะคะ เฮ้เฮ้ ก่อนมันมานะจ๊ะก่อนมันมา